สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เรามาส่งงานนอกสถานที่กันนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่มาบยางพรนะคะปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ลูกค้ามาจัดชุดแต่งเลยนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะ ครอบกระจังหน้าค่ะ คิ้วล้อนะคะ คาดเอวมีไฟสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็กันรอยตรงประตูนะคะ แล้วก็กันรอยตรงฝาถังน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมชิ้นงานแต่ละชิ้นกันเลยนะคะสำหรับลำนี้ จะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ รถเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวมุกตัว Active นะคะสำหรับลำนี้นะคะ รายการเปลี่ยนก็จะมีตั้งแต่ไฟตัดหมอกเลยค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอกสองข้างนะคะ เป็น แอล อี ดี แล้วก็รับมากับตัวสเกิร์ตหน้านะคะ ทรงวาซูมา X นะคะ สีขาวมุกตามตัวรถค่ะ แล้วก็ตัดสีดำนะคะ มีแผ่นอะคริลิกสีแดงค่ะ ของแท้นะคะ ต้องมีคำว่าวาซูมา X ให้นะคะ สวยๆเลยนะคะ งานสนิทงานเนียนนะคะ เราใช้ กาว สาม เอ็ม แท้ในการติดตั้งนะคะ แล้วก็ยางรองสเกิร์ตแท้นะคะ งานก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะโฉบเฉี่ยวรับมากับตัวครอบกระจังหน้าตรงนี้นะคะ เป็นครอบกระจังหน้า Mu-X สีดำเงานะคะ มีแผ่นอะคริลิกสีแดงสีน้ำเงินนะคะ ตัดลูกเล่นเพิ่มดีไซน์นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างลูกค้าก็จะเสริมเติมมาด้วยนะคะ ชุดคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อจะเป็นสีดำด้านนะคะ ของมาสโตะนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รับกันกับชุดหน้าชุดหลังนะคะ สวยๆเลย แล้วก็กันรอยประตูนะคะ นี่เป็นถ้วยรองมือเปิดนะคะ เป็นลายแคปล่านะคะ แล้วก็มือจับประตูก็เป็นลายแคปล่านะคะ ตัดลูกเล่นตัดดีไซน์นะคะ เพิ่มตัวอักษรสีแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นกันรอยนะคะ เวลาเปิดปิดอ่าเติมน้ำมันนะคะ เป็นลายแคปล่าเหมือนกันนะคะ ตัดอักษรสีแดงค่ะ สวยๆเลยนี่รับมากับตัวข้างหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ สีขาวมุกตามตัวรถนะคะ แล้วก็รับมากับตัวคาดเอวนะคะ คาดเอวตัวนี้จะเป็นคาดเอวมีไฟนะคะ ติดพร้อมกับไฟหรี่นะคะ เป็นแบรนด์ของฟรีฟอร์ม สวยๆแบบนี้เลย นี่แล้วก็สเกิร์ตหลังนะคะ จะเป็นสไตล์ท่อใบไม้หลอกนะคะ มีคำว่าวาซูมา X ให้นะคะสำหรับรุ่นตัว Active นะคะ จะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ ตัวสเกิร์ตออกมาก็จะเป็นปิดเซ็นเซอร์แบบนี้นะคะ สวยๆเลย เราไปดูอีกหนึ่งฝั่งกันนะคะ นี่ งานสนิทนะคะ ยางรองสเกิร์ตแท้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นคิ้วล้ออีกหนึ่งฝั่งนะคะ แล้วก็กันรอยประตูมือเปิดนะคะ สวยๆเลยค่ะ คิ้วล้อลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ จะมีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ รอบคันเลยสี่ล้อ รับกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับลำนี้ สวยๆเลย นี่ ข้างหน้าก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เรามีบริการหน้าร้านและก็บริการติดตั้งนอกสถานที่นะคะ ครบวงจรนะคะ แต่งครบจบที่เดียวค่ะ ที่ร้านTUM Auto Shop เลยนะคะ สวยๆค่ะ สำหรับลำนี้ขอบคุณลูกค้า มาบยางพรนะคะ ปลวกแดงจังหวัดระยองด้วยนะคะ ที่ให้เราออกมาบริการนะคะ นอกสถานที่ในวันนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ